พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงคะพี่น้องที่รักยิ่งนะคะ ตั้งแต่การปราบปรามแล้วก็ฆ่าประชาชนอย่างโหดเหี้ยมนะคะภายหลังรัฐประหารปี 49 จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นะคะในปี 52 53 ค่ะเราไม่เคยลืมนะคะและการเกิดรัฐประหารในปี 57 ก็ทำให้คดีหยุดชะงักไปดิฉันมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะครั้งหนึ่งที่เราเคยมีโอกาสเฉียดเข้าใกล้การยอมรับเขตอำนาจศาลของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC แล้วนะคะในสมัยที่มีท่านสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศมีอำนาจหน้าที่ที่จะเซ็นรับรองอำนาจเขตศาล ICC ระหว่างประเทศนะคะศาลอาญาโลกได้เมื่อกระบวนการยุติธรรมในประเทศถึงทางตันและไม่มีทางออกนะคะเราจะจำเป็นจะต้องพึ่งศาลอาญาระหว่างประเทศค่ะนะคะครั้งนั้นเป็นครั้งที่น่าเสียดายรู้สึกจะเป็นปี 2555 ใช่ไหมคะอาจารย์ซึ่งอาจารย์ธิดานะคะรวมทั้งท่านอะไรโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมอะไรก็ได้ดำเนินการไปจนถึงขั้นสุดท้ายแล้วแค่เซ็นแกลกเดียวนะคะไม่งั้นเราก็จะได้ทวงคืนความยุติธรรมกันแล้วนะคะวันนี้ค่ะในนามพรรคก้าวไกลเราจะบอกว่าเราจะไม่ได้รับนะคะข้อเสนอนี้ไปทำนโยบายแต่พรรคก้าวไกลได้ทำนโยบายในเรื่องทั้งหมดที่อาจารย์ธิดาได้กล่าวมาทั้งสิ้นแล้วนะคะทั้ง8ข้อค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะตามที่ดิฉันได้อภิปรายครั้งล่าสุดมาตรา 152 ไปนะคะเรามีนโยบายที่จะยกเลิกองค์กรหลงยุคจากยุคสงครามเย็นองค์กรที่ควรจะถูกยกเลิกไปตั้งแต่ตอนยกเลิกพรบภัยจากคอมมิวนิสต์ไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วแต่ยังหลงยุคอยู่นะคะเปรียบเสมือนซอมบี้นะคะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะสิ่งมีชีวิตที่ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะโดยพรบความมั่นคงในปี 51 และขยายอำนาจให้กอรมนมากขึ้นมากขึ้นในการรัฐประหาร2ครั้งหลังนะคะจนกระทั่งกลายมาเป็นปัญหาแล้วคอยมาสอดส่องหาศัตรูภายในประเทศทั้งที่ภารกิจกองทัพมันหมดสิ้นไปนานแล้วนะคะพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะยกเลิกกอรมนไปเลยค่ะ กอรมนไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปนะคะตอนนี้ทำได้แต่การใช้งบประมาณในการล้างสมองนะคะแล้วก็จัดตั้งมวลชนฝ่ายขวาขึ้นมาเสริมความมั่นคงให้กับรัฐบาลทรราชค่ะ และรัฐบาลทรราชนะคะไม่ได้เห็นความมั่นคงของประชาชนคือความมั่นคง ของชาติแต่ความมั่นคงของเขาก็คือความมั่นคงของทรราชค่ะ ส่วน ICC นะคะเราก็ทำเป็นนโยบายเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์คะทำเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลทันทีที่พรรคก้าวไกลมีอำนาจเป็นรัฐบาลเราจะผลักดันเรื่อง ICC เป็นประเด็นเร่งด่วนทันทีค่ะ